ค่ะสวัสดีนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องพี่ดอนน้องเดฟแฟมิลี่นะคะ วันนี้ออกมาสวนนะคะ ก็เห็นกระเจียวนะคะ กำลังจะ ออกดอกนะคะ ก็เก็บกระเจียวกันนะคะ ถ้าไม่เก็บมันก็แก่นะคะ แก่แล้วก็กินไม่อร่อยนะคะ นี่ก็เริ่มจะบานแล้วนะคะ แต่ก็ยังพอ กินได้อยู่นะคะ ดอกนู้นก็มาดอกนี้นะคะ ไม่ได้เอามีดมาด้วยนะคะ โอ้ก็จะเก็บยากหน่อยนะคะ จะบานกันหมดแล้ว มาก็ไม่ได้ดูนะคะต้องรีบกลับนะคะ โอ้ เสียงเด็กร้องมาดูมาดู ร้องเรียกหาพ่อแล้วนะคะ เด็กอยากจะกลับบ้านแล้ว เด็กชาย คนนั้นอยู่ตรงนั้นนะคะกำลังเริ่มจะงอแง เดี๋ยวจะกลับบ้านนะคะ ดอกนี้ก็ยัง เล็กๆนะคะ นี่มีสองดอกนะคะ นี่ไง ตรงนี้ก็มี หนึ่งสองสามนะคะใกล้จะบาน นะคะจะจะเป็น ยอดที่ดอกที่ เริ่มบานแล้วนะคะ อ๋อตรงนี้มีสองนะคะ นี่เลยสวยนะคะสำหรับกระเจียวนะคะก็จะปลูกนะคะใส่กระถางก็ได้นะคะ ปลูกลงในดินเลยก็ได้นะคะ จะประมาณนี้นะคะ ก็เป็นกระเจียวที่ปลูกไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ ส่วนปีนี้ก็ปลูกแล้วแต่ว่า เพิ่งเริ่มออกดอกนะคะ ก็เลยยังไม่ได้เก็บนะคะ นี่ก็จะเป็นต้นมอนนะคะ มอนก็ออกลูกเยอะเหมือนกันเอากินมานี่ กินมานี่นี่มอนนู่ใหญ่ท่านี่ นะคะมอน ลูกโตแล้วสวยนะคะ สุกแล้วด้วยนะคะ หามาอยู่บอนี่มาเอาไปมามอนนี่ นี่นี่นี่ หวานไหมครับแซ่บเดียว อันนี้แม่จับอะไรมานี่ มีหาหุ่นหน้าหุ่นหน้าหลายท่านี่เอาอีแม่นั่นนี่ จับเอาอีแม่แน่นุ่ยนี่นะนี่ สุกๆนี่ เอากินเลย ไปให้รถมือ
มีต้องเซ็ต